สวัสดีครับวันนี้นะครับมากับผมนะครับ เอ็ม ที Hunter นะครับ <laughs> แล้ววันนี้ เอ็ม ที Hunter เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ็ม ที Hunter นะครับจาก Inno Choco ครับปีคุกนะครับ Innocent Chocolate นะครับมีชื่อเต็มแล้ววันนี้นะครับผมมาอยู่กับเครื่องนะครับ เครื่องที่เอ้ย เครื่องที่อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> เครื่องเดี๋ยวตั้งชื่อเลยดีกว่าเพราะว่ามันซ้ำไปหลายคนแล้วนะครับอันนี้คือคลิปไร้สาระไม่มีอะไรเลย กาก ตามภาษาของ Inno Choco เอ็ม ที Hunter นะครับโดยคุณลักได้ไปดูการ์ตูนเรียบร้อยนะครับ การ์ตูนโป๊นะครับการ์ตูนโป๊เขาติดสาวอยู่
โอ้พ้องเนี่ย
<laughs> นะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะไปโชว์นะครับ <laughs> ว่าเครื่องนี้ทำยังไง ฟิว ยาฮู นั่นคือเครื่อง โอเคดาวอังคารนะครับไปเครื่องตั้งเรา <laughs> Fuck yeah มานะครับ yeah วิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลย reload ไปนะ reload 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 รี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  พอเวลาใช้ ที เอ็น ที เราจะรู้สึกเหมือนเราฟังเพลงนั่นอยู่นะครับอะไรของจับตันสปาร์เกิล เพลงไดนาไมต์ใช่ป่าวะ เฮ้ยเพลง ที เอ็น ที ดิ I can do dig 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 <laughs> I took my ass up in the air sometimes say เพื่อนทักมาอีกแล้วนะครับขอแป๊บหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวกู end call ไปก่อนกันนะ
อะไรนะ
เดี๋ยว end call ไปก่อนแล้วกัน
เอ็นคออ๋อโอเคโอเคโอเค ส่วนลาฟูดก็ตัดการติดต่อของผมนะครับ นี่ครับโอเค แล้วผมจะเล่นแบบ extreme นะครับ เอา Creative Mode ออกเพราะมันแบบ มันจะ <coughs> ปลอดภัยแค่ไหนนะครับผมจะ <coughs> test มันให้ดูนะครับโดยเอา Creative ออกหมดเลย Creative ออกหมด ดูนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ เป็นมีหัวใจนะครับ มีหลอด อี เอ็กซ์ พี โอเคเดี๋ยวไปโชว์กันนะครับปึ๊บ เย้เก้ อ่า ไม่ปลอดภัยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับมันไม่ปลอดภัยนะครับ ส่วนวิธีก็ไปดูตาม YouTube กันนะครับเขียนว่า cannot in Minecraft หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ โอเค ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ